หากเราย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบ ครับทุกคนครับ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ว่า Toyota นั้นเคยจับมือกันกับ Tesla เพราะว่าหลังจากการเปิดตัวทำตลาดเพียงไม่กี่เดือนนะครับ Toyota ต้องเจอกับปัญหาที่หนักหน่วงและเรียกง่ายๆว่าเป็นฝันร้ายของ Toyota เลยก็ว่าได้นะครับ และถ้าทุกคนจำได้ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่านี่คือการเกิดใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าจาก Toyota ด้วยการปรับปรุงประสิทธิภาพต่างๆทำให้ Toyota เนี่ยกล้ารับประกันแบตเตอรี่ High Voltage ของตัวเองเนี่ยนานถึง สิบ ปีหรือว่า หนึ่ง ล้านกิโลเมตรครับ และประเทศไทยของเรากำลังจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เมื่อพูดถึงค่าย Toyota เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักค่ายรถยนต์ค่ายนี้นะครับ เพราะว่านี่ถือว่าเป็นหนึ่งในค่ายยักษ์ใหญ่ยานยนต์ของโลกนะครับ Toyota เนี่ยครับมียอดขายรถยนต์เนี่ยทั่วโลกเป็นอันดับหนึ่งหลายปีติดต่อกันนะครับ แม้ว่าในบางปีเนี่ยนะครับก็จะมีบางค่ายนะครับที่แซงขึ้นมาบ้าง แต่โดยรวมแล้วนะครับ Toyota เนี่ยยังถือได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งยานยนต์ของโลกอยู่ในปัจจุบันครับ ซึ่งไม่เพียงแค่เป็นเบอร์หนึ่งในตลาดโลกนะครับทุกคนในประเทศไทยเนี่ย Toyota ยังถือได้ว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ที่มียอดขายมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ Toyota มียอดขายไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสน คันนะครับ ซึ่งมียอดขายทิ้งห่างคู่แข่งค่ายอื่นๆเนี่ยมากกว่า สอง เท่านะครับ แต่แม้ว่า Toyota จะเป็นเบอร์หนึ่งด้านยอดขายและมีการพัฒนารถยนต์ออกมาสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง แต่พวกเขากลับถูกมองว่าเป็นหนึ่งในค่ายรถยนต์ที่เชื่องช้าอย่างมากนะครับ ในตลาดรถยนต์พลังงานใหม่ โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เรื่องนั้นจริงหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาลงลึกรายละเอียดกันว่า การพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota นั้นมีที่มาที่ไปยังไง และพวกเขาช้าจริงหรือเปล่าในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ Toyota มีโมเดลที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น global model นะครับ ทำตลาดอยู่ หนึ่ง รุ่นนะครับ นั่นก็คือ Toyota bZ4x นั่นเอง โดยในรุ่นแรกของทางค่ายนะครับ ถูกเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทำตลาดเรื่อยมานะครับ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ Toyota ได้มีการเปิดตัว New Toyota bZ4x รุ่น Minor Change หรือว่ารุ่นปรับโฉมใหม่เข้าสู่ตลาดนะครับ โดยมีการเปิดตัวไปแล้วในตลาดสหรัฐอเมริกา ยุโรป และประเทศไทยของเรากำลังจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีราคาถูกลงกว่าในโฉมแรกที่เปิดตัวมาที่ หนึ่ งจุดแปดสาม ล้านบาทครับ ซึ่งการปรับโฉมในครั้งนี้นะครับ ผมใช้คำว่าเป็นการเกิดใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota เลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่าในโฉมก่อนหน้านี้ของ Toyota bZ4x นั้นเจอกับปัญหาหลายอย่างที่ Toyota ต้องพบเจอและแก้ปัญหาให้กับเหล่าลูกค้านะครับ ทำไมผมถึงเรียกว่าเป็นการเกิดใหม่ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปลงรายละเอียดพร้อมกันครับ และเพื่อให้เห็นชัดเจนเกี่ยวกับคำพูดที่ว่า New Toyota bZ4x สองพันยี่สิบห้า ของ Toyota นั้นเป็นการเกิดใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย Toyota ผมจะพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปในอดีตสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้รู้ที่มาที่ไปของการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota นั้นว่ามีที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ ในเรื่องของประเด็นการเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota ที่หลายคนมองว่า Toyota เชื่องช้าในการเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้านั้นจริงหรือไม่ ในประเด็นนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเท่าไหร่นักนะครับ หากเราย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบ ครับทุกคนครับ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ว่า Toyota นั้นเคยจับมือกันกับ Tesla พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าเพื่อออกสู่ตลาดนะครับ ในปี สองพันสิบ ครับทุกคนครับ Tesla ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านยานยนต์ไฟฟ้าของโลกเราในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ในปี สองพันสิบ พวกเขายังเป็นแค่สตาร์ทอัพนะครับ มีการขายรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น Tesla Roadster เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน คันเท่านั้นเองนะครับ Toyota อาจจะมองเห็นถึงจุดเด่นและมีการพัฒนาของ Tesla ที่มีความน่าสนใจ ทั้งสองได้จับมือร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ออกสู่ตลาด และผลจากการจับมือกับ Toyota นะครับเป็นหนึ่งในปัจจัยที่หนุนให้ Tesla เนี่ยนะครับสามารถเข้าซื้อโรงงานของ New United Motor Manufacturing ที่เมืองฟรีมอนต์รัฐแคลิฟอร์เนียได้นะครับ ซึ่งโรงงานดังกล่าวเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เป็นโรงงานผลิตรถยนต์ของ General Motors ที่ร่วมจับมือกันกับ Toyota แต่โรงงานดังกล่าวนะครับได้ยุติการผลิตไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันเก้า ซึ่งต่อมาเนี่ยโรงงานดังกล่าวก็กลายมาเป็นโรงงานผลิตหลักของ Tesla นั่นเองครับ ผลผลิตจากการจับมือของ Tesla และ Toyota นะครับในปี สองพันสิบ เนี่ยทั้งคู่เนี่ยได้โมเดลรถยนต์ต้นแบบรถยนต์ไฟฟ้ามาหนึ่งคันนะครับทุกคนครับก็คือ Toyota ราฟ โฟร์ อี วี นั่นเอง ถูกเปิดตัวครั้งแรกสู่สาธารณชนเนี่ยที่งาน แอล เอ Auto Show ในปี สองพันสิบ ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวที่รวดเร็วอย่างมากหลังการจับมือของทั้งสองนะครับ ขณะที่เวอร์ชันผลิตจริงเนี่ยได้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยในปี สองพันสิบสอง นะครับภายใต้ชื่อทางการตลาดว่า Toyota ราฟ โฟร์ อี วี นั่นเอง แต่ด้วยการเป็นรุ่นแรกและเป็นรุ่นบุกเบิกของรถยนต์ไฟฟ้าจากการพัฒนาของทั้งสองเนี่ยครับ Toyota ราฟ โฟร์ อี วี เนี่ยมาพร้อมกับสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้านะครับและสามารถวิ่งได้ไกลเพียงประมาณ หนึ่งร้อยสาม ไมล์หรือว่าถ้าตีเป็นกิโลเมตรเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรด้วยการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเป็นระยะทางการวิ่งที่ไม่ได้ไกลนะครับเมื่อเทียบกับในยุคปัจจุบัน แต่ที่น่าสังเกตมากกว่านั้นนะครับ นอกจากระยะทางการวิ่งจะวิ่งได้น้อยเพียงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรแล้วเนี่ย ตัวรถเนี่ยยังไม่สามารถรองรับการชาร์จไฟ ดี ซี แบบ fast charge ได้นะครับทุกคน นั่นจึงส่งผลให้ Toyota ราฟ โฟร์ อี วี เนี่ยนะครับต้องจอดชาร์จเป็นเวลากว่า หก ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะเดินทางต่อในรอบถัดไปนะครับ ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างของ Toyota ราฟ โฟร์ อี วี เนี่ยนะครับจึงทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้สนใจรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้เท่าไหร่นะครับมีเพียงบางกลุ่มเท่านั้นนะครับที่สนใจในเทคโนโลยีใหม่ๆโดยตลอดการทำตลาดเนี่ยนะครับ Toyota ราฟ โฟร์ อี วี เนี่ยสามารถขายได้ไปประมาณ สองพันห้าร้อย คันเท่านั้นก่อนที่จะยุติสายการผลิตลงครับและด้วยผลิตภัณฑ์ที่ออกสู่ตลาดไม่เป็นที่ต้องการเท่าไหร่นักนะครับทุกคนในปี สองพันสิบสี่ Toyota เริ่มเทขายหุ้นจาก Tesla เนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับและเทขายหุ้นทั้งหมดในปี สองพันสิบหก เป็นการสิ้นสุดการร่วมมือกันระหว่างยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota และสตาร์ทอัพไฟแรงอย่าง Tesla ลงอย่างสิ้นเชิงครับโดยเหตุผลในการแยกทางกันในครั้งนั้นก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับหนึ่งเหตุผลที่หลายคนตั้งข้อสังเกตก็คือวัฒนธรรมองค์กรของทั้งสองเนี่ยไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่นะครับโดยในฝั่งของ Toyota นะครับเป็นบริษัทด้านยานยนต์ที่พิถีพิถันในผลิตภัณฑ์มีการทดสอบอย่างจริงจังก่อนที่จะปล่อยออกสู่ตลาดนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นที่ต้องการของลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับขณะที่ Tesla นะครับมีความกล้ามีความบ้าบิ่นมีความกล้าได้กล้าเสียในการวิจัยและการพัฒนานะครับจึงทำให้วัฒนธรรมขององค์กรทั้งสองเนี่ยไม่ค่อยแมทช์กันเท่าไหร่นะครับบวกกับในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ Toyota เองเนี่ยกำลังมีความสนใจในรถยนต์ที่เป็นขุมพลังไฮบริดรวมไปถึงรถยนต์ที่เป็นขุมพลัง fuel cell ไฮโดรเจนด้วยจึงทำให้ทั้งสองนั้นสิ้นสุดการเป็น partner กันในปี สองพันสิบหก นั่นเอง ซึ่งในปี สองพันสิบหก เนี่ยนะครับมีเหตุการณ์ สอง เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับซึ่งเหตุการณ์แรกก็คือการที่ Toyota ได้เทขายหุ้นทั้งหมดใน Tesla และก็เป็นการแยกทางกันอย่างสิ้นเชิงนะครับและก็อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือในช่วงปลายปี สองพันสิบหก นะครับ Toyota ได้จัดตั้งแผนกวิจัยและพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของตนเองขึ้นมานะครับโดยในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบหก นะครับ Toyota ได้จัดตั้งแผนก อี วี Business Planning ของตนเองขึ้นมานะครับนำโดยอากิโอะ โตโยดะซึ่งเป็นประธานบริหารของ Toyota ในตอนนั้นนะครับโดยเป้าหมายของ Toyota ในตอนนั้นก็คือเป็นการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าเพื่อตั้งเป้าที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของตนเองภายในปี สองพันยี่สิบ ครับ หลังจากนั้นนะครับ Toyota ก็มีการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของตนเองมาอย่างต่อเนื่องนะครับจนสามารถเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของตนเองได้ในปี สองพันยี่สิบสอง ภายใต้ชื่อทางการตลาดว่า Toyota bZ4x นั่นเองครับสำหรับการเปิดตัวทำตลาดของ Toyota bZ4x เนี่ยนะครับเป็นการเปิดตัวไล่เลี่ย กันหลายๆตลาดในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยเริ่มต้นจากในประเทศบ้านเกิดอย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ต่อด้วยในตลาดสหรัฐอเมริกา ยุโรป รวมไปถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ในงาน Motor Expo นั่นเอง โดยในครั้งนั้น Toyota ประเทศไทยเนี่ยได้เปิดราคาขายของ Toyota bZ4x สำหรับตลาดเมืองไทยที่ราคา หนึ่งจุดแปดสาม ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในตอนนั้นนะครับ แต่แม้ว่าจะมีราคาที่ไปทางสูงนะครับ ด้วยชื่อชั้นของ Toyota เนี่ยหลังจากที่ทางค่ายได้เปิดรับคำสั่งจองเนี่ยมีลูกค้าชาวไทยเนี่ยให้ความสนใจจำนวนมาก โดยยอดคำสั่งจองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยพุ่งไปกว่า สามพันสามร้อย คันนะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าลูกค้าชาวไทยเนี่ยนะครับยังคงให้ความเชื่อมั่นและมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของ Toyota นั่นเองครับ แต่ด้วยข้อจำกัดในการนำเข้ามาจากฝั่งของญี่ปุ่นเพื่อทำตลาดในประเทศไทยนะครับทำให้โควต้าในล็อตแรกๆของ Toyota bZ4x สำหรับการทำตลาดในประเทศไทยนั้นมีเพียงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คันเท่านั้นครับ และพอฟังถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเข้าใจว่า Toyota bZ4x นั้นเป็นลูกครึ่งระหว่างการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota และประเทศจีนหรือเปล่า เนื่องจากว่าในประเทศจีนนั้นมีรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นที่ทำตลาดในประเทศจีนโดยเฉพาะ ต้องบอกว่าสำหรับ Toyota bZ4x เวอร์ชันที่ทำตลาดใน global และประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็น อี วี จากแบรนด์ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับสำหรับการพัฒนาของรถยนต์ไฟฟ้า Toyota bZ4x นะครับ เป็นการพัฒนาร่วมกันกับ Subaru นะครับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยได้มีการจับมือร่วมกันพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าภายใต้แพลตฟอร์ม อี ที เอ็น จี เอ นะครับ ซึ่งฝั่งของ Toyota เองเนี่ยมีการทำตลาดในชื่อทางการตลาดว่า Toyota bZ4x ขณะที่ฝั่งของ Subaru เนี่ยนะครับก็จะมีการทำตลาดในชื่อทางการตลาดว่า Subaru Solterra นั่นเอง ส่วนแบตเตอรี่นั้นนะครับก็จะใช้จากซัพพลายเออร์สองเจ้า โดยแบตเตอรี่ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยนะครับจะใช้เป็นแบตเตอรี่จากบริษัท Prime Planet Energy Solution ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Toyota ที่ร่วมจับมือกันกับ Panasonic นั่นเอง ขณะที่แบตเตอรี่ที่มีสมรรถนะสูงมากกว่านี้นะครับจะใช้แบตเตอรี่จาก ซี เอ ที แอล นั่นเอง แต่ด้วยการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจาก Toyota นั้นนะครับทุกคนทุกอย่างดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหลังจากการเปิดตัวทำตลาดเพียงไม่กี่เดือนนะครับ Toyota ต้องเจอกับปัญหาที่หนักหน่วงและเรียกง่ายๆว่าเป็นฝันร้ายของ Toyota เลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่า Toyota bZ4x เนี่ยนะครับต้องถูกเรียกคืนทั้งหมดนะครับ เนื่องจากเจอกับปัญหาที่ค่อนข้างสาหัสที่ไม่ควรจะพบในรถยนต์หนึ่งคันเลยก็ว่าได้นะครับ จากเอกสารของหน่วยงานความปลอดภัยบนทางหลวงของสหรัฐอเมริกาหรือว่า เอ็น เอช ที เอส เอ นะครับ มีการระบุว่าการใช้งานของรถยนต์ไฟฟ้า Toyota bZ4x ไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ตัวน็อตดุมล้อเนี่ยนะครับอาจจะมีการคลายตัวออกนะครับ จนอาจจะทำให้ล้อของรถเนี่ยหลุดออกได้ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การสูญเสียการควบคุมรถรวมไปถึงอาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นได้ครับ ด้วยการตรวจพบข้อบกพร่องดังกล่าวนะครับในครั้งนั้นทำให้ Toyota ต้องเรียกคืนรถยนต์ไฟฟ้า Toyota bZ4x มากกว่า สองพันเจ็ดร้อย คันนะครับรวมไปถึง Subaru Solterra ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคู่แฝดของตนเองเนี่ยจำนวนกว่า สองพันหกร้อย คันทั่วโลกครับเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวและสิ่งที่ทำให้ปัญหาดังกล่าวนั้นดูเป็นปัญหาใหญ่มากขึ้นไปอีกขั้นนะครับโดย Toyota ได้สั่งห้ามเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้า Toyota bZ4x รวมไปถึง Subaru Solterra นั้นห้ามใช้รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวจนกว่าจะได้รับการแก้ไขครับโดยทางค่ายนี้นะครับจะมีรถสำรองให้ใช้งานระหว่างที่มีการตรวจสอบปัญหาและไม่สามารถใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า Toyota bZ4x ของลูกค้าได้นะครับโดยทาง Toyota เนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบค่าชาร์จไฟให้ระหว่างการใช้งานรถสำรองด้วยนะครับมีการเสนอเครดิตมูลค่า ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับสำหรับลูกค้าของ Toyota bZ4x ทุกคันเพื่อใช้จ่ายเป็นส่วนลดหรือว่าค่างวดมีบริการชาร์จไฟฟรีนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจากช่วงที่เกิดปัญหาประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเรียกง่ายๆว่าคุณสามารถชาร์จไฟฟรีได้ประมาณ สอง ปีเลยทีเดียวครับมีการขยายระยะเวลารับประกันของตัวรถรวมไปถึงถ้าลูกค้าคนไหนไม่พอใจในเงื่อนไขดังกล่าวนะครับ Toyota ก็ยินดีที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า Toyota bZ4x คืนในราคาเต็มด้วยครับซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวและก็ให้ความสำคัญกับลูกค้าอย่างมากครับและปัญหาดังกล่าวของ Toyota bZ4x นะครับก็ถูกแก้ไขโดยใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนนะครับทั้ง Toyota bZ4x และ Subaru Solterra นั้นกลับมาทำตลาดอีกครั้งในช่วงประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับแต่ปัญหาของ Toyota bZ4x ในเจเนอเรชันแรกนะครับไม่ได้มีปัญหาเฉพาะเรื่องล้อหลุดเท่านั้นนะครับทุกคนตัวรถยังมีปัญหาหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับซึ่งลูกค้าหลายรายนะครับเจอปัญหาในการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยที่ช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับโดยเฉพาะในรุ่น All Wheel Drive ที่ใช้แบตเตอรี่ของ ซี เอ ที แอล ซึ่งลูกค้าบางรายนะครับสามารถชาร์จไฟได้สูงสุดเพียง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลวัตต์เท่านั้นเองซึ่งช้ากว่ามาตรฐานที่ทางค่ายเคลมไว้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงระยะทางการวิ่งของ Toyota bZ4x ในเจเนอเรชันแรกเนี่ยนะครับถือว่าทำได้น้อยกว่าที่ทางค่ายเคลมไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับ Toyota bZ4x ในเจเนอเรชันแรกเนี่ยนะครับถูกเคลมระยะทางไว้ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบสอง ไมล์หรือว่าถ้าตีเป็นกิโลเมตรนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งซึ่งถือว่าเป็นระยะทางการวิ่งที่ไม่ได้สูงนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเดียวกันแต่นั่นยังไม่ได้ทำให้น่าผิดหวังเท่าไหร่นะครับเพราะว่าระยะทางการวิ่งจริงนั้นทำได้น้อยมากกว่านั้นอีกนะครับโดยระยะทางการวิ่งจริงของรถนะครับทำได้เพียงประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ไมล์หรือว่า สาม ร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขระยะทางการวิ่งที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่ทางค่ายเคลมไว้พอสมควรเลยทีเดียวครับ และทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับ ก็คือสิ่งที่ Toyota ต้องเจอกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของพวกเขาอย่าง Toyota bZ4x Generation แรก ซึ่งปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ Toyota ก็มีการแก้ไขและพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของตนเองอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อแก้ปัญหาให้กับลูกค้าสามารถใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าของตนเองได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เวลาผ่านไป สาม ปีนะครับทุกคนครับ จากปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบห้า Toyota bZ4x กลับมาพร้อมกับการปรับปรุงใหม่ในทุกมิตินะครับ นั่นก็คือ New Toyota bZ4x Minor Change ซึ่งเตรียมจะเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยของเราในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นเองครับ และถ้าทุกคนจำได้ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่านี่คือการเกิดใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าจาก Toyota เรามาดูกันว่า New Toyota bZ4x Minor Change ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เตรียมจะเปิดตัวในไทยนั้นมีอะไรที่แตกต่างบ้างเมื่อเทียบกับ Toyota bZ4x รุ่นแรกที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เริ่มจากภายนอกของรถนะครับ ถูกปรับใหม่ในหลายๆจุดนะครับทุกคนครับ โดยเฉพาะด้านหน้าของรถที่มีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ โดยเฉพาะเรื่องของไฟหน้า ตัวรถนั้นนะครับ เปลี่ยนมาใช้ไฟ Daytime Running Light ที่มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็น light bar พาดยาวตลอดแนวหน้ารถนะครับ และก็ไฟหน้า Headlight ที่เป็น แอล อี ดี Projector นะครับ ถูกติดตั้งแบบแยกส่วน โดยรวมแล้วทำให้หน้ารถของ New Toyota bZ4x ใหม่นั้น มีความทันสมัยมากขึ้นกว่าในโฉมก่อนอย่างชัดเจนครับ ส่วนรายละเอียดของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างและด้านท้ายของตัวรถนั้น ยังคงมีความคล้ายคลึงเดิมครับ และในจุดที่เปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดสำหรับ New Toyota bZ4x รุ่น Minor Change นะครับ ก็คือในเรื่องของระบบขับเคลื่อน ขุมพลัง แบตเตอรี่ และซอฟต์แวร์ครับ ในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนครับ ในรุ่นท็อปนั้นจะได้พละกำลังสูงขึ้นกว่าในรุ่นก่อนเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นวิ่งได้ไกลกว่าโฉมก่อนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบชาร์จไฟของรถที่ถูกพัฒนาใหม่ให้สามารถชาร์จได้เร็วมากยิ่งขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่านี่คือการเกิดใหม่ของ New Toyota bZ4x นั่นเองครับสำหรับในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนะครับทุกคนครับ ผมขออ้างอิงสเปคในฝั่งของตลาดอเมริกา ซึ่งมีการเปิดเผยสเปคออกมาอย่างเป็นทางการก่อนเราแล้วนะครับ ในขุมพลังที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive นะครับทุกคน มีการปรับขุมพลังเนี่ยให้ได้ขุมพลังที่แรงขึ้นที่ สามร้อยสามสิบแปด แรงม้าครับ จากเดิมในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ จะได้พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ แรงม้า ซึ่งถ้าหากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ขุมพลังเนี่ยจะแรงมากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ด้วยพละกำลังที่มากขึ้น ช่วยให้รถนั้นสามารถทะยานความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน สี่จุดเก้า วินาทีเท่านั้นครับ ขณะที่รุ่นย่อยที่เป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อหน้านั้น ถูกปรับพละกำลังเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า จากในรุ่นก่อนหน้านั้นจะได้พละกำลังที่ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า ช่วยให้ตัวรถนั้นสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน แปด วินาทีครับและอีกหนึ่งจุดที่ถูกปรับปรุงอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นหนึ่งจุดที่ผมเชื่อว่าจะถูกใจสำหรับคนที่เป็นแฟนรถยนต์ไฟฟ้าอย่างแน่นอน ก็คือเรื่องการปรับปรุงเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองครับ ตัวแบตเตอรี่ของ New Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น Minor Change เนี่ยนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ความจุก็คือในรุ่นเริ่มต้นที่เป็นรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อหน้าเนี่ยนะครับ จะได้แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ซึ่งจะสามารถวิ่งได้ไกล สองร้อยสามสิบห้า ไมล์ หรือว่าประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรครับ และรุ่นแบตเตอรี่ที่เป็น เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ย ก็จะวิ่งได้ไกลมากขึ้นที่ สามร้อยสิบสี่ ไมล์ หรือประมาณ ห้าร้อยสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน อี พี เอ ของสหรัฐอเมริกาครับ ขณะที่รุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive นะครับ จะได้แบตเตอรี่ความจุ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะวิ่งได้ไกลประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด ไมล์ หรือว่าประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐานการทดสอบ อี พี เอ ของสหรัฐอเมริกาครับ โดยรวมระยะทางการวิ่งของรถในรุ่น Minor Change นั้น เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับโฉมก่อน ซึ่งแบตเตอรี่ของรถนะครับ ยังคงเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ สี่ร้อย โวลต์ นะครับ ยกเว้นว่าแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ในรุ่นเริ่มต้นนะครับจะได้แบตเตอรี่ที่มีแรงดันไฟไม่เกิน สามร้อย โวลต์ครับ ส่วนสเปคในตลาดฝั่งของยุโรปเนี่ยนะครับ จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ โดยในรุ่นเริ่มต้นของในฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับ จะได้แบตเตอรี่ขนาดความจุ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะวิ่งได้ไกลเนี่ยประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับขณะที่รุ่นท็อปเนี่ยนะครับจะได้แบตเตอรี่ความจุที่ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งน้อยกว่าในเวอร์ชั่นที่ทำตลาดในฝั่งของอเมริกานะครับ โดยจะสามารถวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐานการทดสอบ ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ และนอกจากการปรับปรุงในเรื่องของขุมพลังและก็แบตเตอรี่แล้วนะครับ ในเรื่องของการชาร์จไฟเนี่ยตัวรถก็ได้รับการปรับปรุงเช่นเดียวกันนะครับ ในฝั่งของตลาดสหรัฐอเมริกานะครับทุกคนในเรื่องของการชาร์จไฟ เอ ซี เนี่ยตัวรถถูกอัปเกรดให้สามารถรองรับการชาร์จไฟ เอ ซี เนี่ยสูงสุดที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ขณะที่โฉมก่อนหน้านี้นะครับจะรับการชาร์จไฟ เอ ซี ที่ เจ็ด กิโลวัตต์เท่านั้นเอง ขณะที่บางตลาดนะครับในฝั่งของยุโรปเองเนี่ยจะสามารถรองรับการชาร์จไฟ เอ ซี ได้สูงถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ครับ ส่วนการชาร์จไฟ ดี ซี เนี่ยจะสามารถรองรับการชาร์จที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ครับ โดยจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก สิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนั่นเอง และอีกจุดหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยเสริม ประสิทธิภาพในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ คือตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับฟีเจอร์อุ่นแบตเตอรี่ก่อนการชาร์จแล้วนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ดังกล่าวเนี่ยนะครับจะเข้ามาช่วยเตรียมความพร้อมของอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยให้เหมาะสมก่อนที่จะมีการชาร์จ ดี ซี ในครั้งถัดไปด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพในการชาร์จเนี่ยมีความเร็วมากขึ้น รวมไปถึงการช่วยรักษาสุขภาพแบตเตอรี่ของรถเนี่ยให้สามารถใช้งานได้ดีในระยะยาวด้วย และด้วยการปรับปรุงประสิทธิภาพต่างๆ ในด้านการชาร์จไฟและแบตเตอรี่เนี่ยทำให้ Toyota เนี่ยกล้ารับประกันแบตเตอรี่ High Voltage ของตัวเองเนี่ยนานถึง สิบ ปีหรือว่า หนึ่ง ล้านกิโลเมตรครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ซึ่งทาง Toyota อ้างว่าหลังจากการใช้งานไป สิบ ปีหรือว่า หนึ่ง ล้านกิโลเมตรแล้วเนี่ยสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยจะยังคงไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของระบบขับเคลื่อนเนี่ยตัวรถเนี่ยยังมาพร้อมกับ X Mode ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีการเสริมฟีเจอร์ที่เรียกว่า Grip Control เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นการคำนวณการส่งแรงต่างๆไปยังล้อทั้งสี่นะครับ เพื่อให้หมุนอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อเราขับในความเร็วต่ำในเส้นทางออฟโรด ป้องกันการลื่นไถลและช่วยรักษาเสถียรภาพในการทรงตัวของรถให้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ด้วย Grip Control เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการใช้ฟีเจอร์ X Mode ของ Toyota bZ4x นะครับทำได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และนั่นก็คือภาพรวมของทั้งระบบการขับเคลื่อน แบตเตอรี่ และระบบชาร์จไฟของ New Toyota bZ4x ที่มีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เมื่อเทียบกับเจเนอเรชันก่อนหน้า ที่สำคัญนะครับ การรับประกันของ Toyota ที่ยาวนานถึง สิบ ปี หรือว่า หนึ่ง ล้านกิโลเมตรนั้น น่าจะช่วยสร้างความอุ่นใจของลูกค้าที่ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ ส่วนภายในของรถนั้นนะครับ ก็มีการปรับปรุงใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ในบางจุด เพื่อให้ตัวรถดูมีความทันสมัยมากขึ้น รวมไปถึงการใช้งานที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วย ในตำแหน่งแดชบอร์ดด้านหน้าของรถเนี่ยนะครับ จะมาพร้อมกับช่องแอร์ที่ถูกออกแบบใหม่ให้มีความกลมกลืนไปกับคอนโซลหน้ามากขึ้นนะครับ หน้าจอส่วนกลางของรถนะครับ ถูกขยายใหญ่ขึ้นให้เป็น สิบสี่ นิ้วนะครับ ขณะที่โฉมก่อนหน้านั้นมีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว โดยจะรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ตำแหน่งคอนโซลกลางนะครับ ถูกปรับใหม่ให้สามารถใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น มีการรองรับแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย สามารถชาร์จได้พร้อมกัน สอง ตำแหน่ง รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนปุ่มสั่งงานต่างๆของตัวรถบริเวณคอนโซลกลางนั้นให้สามารถใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วย และทั้งหมดก็เป็นภาพรวมของการปรับปรุงใหม่ของ New Toyota bZ4x Minor Change ที่มีการปรับปรุงใหม่ทั้งภายนอกภายใน โดยเฉพาะในเรื่องของขุมพลังของรถ แบตเตอรี่ของรถ ระยะทางการวิ่งที่วิ่งได้ไกลมากขึ้น และที่สำคัญในเรื่องของการชาร์จไฟที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนของรุ่นก่อนหน้านั้นครับ ได้ถูกปรับปรุงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้การเปิดตัวของ New Toyota bZ4x ในตลาดอเมริกานั้นได้ถูกเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทางในฝั่งของอเมริกานั้นได้เปลี่ยนชื่อ จาก Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ เป็น Toyota บี ซี นะครับ ซึ่งเป็นชื่อที่เรียกได้ง่ายมากขึ้น ขณะที่ฝั่งของยุโรปนะครับ มีแผนที่จะเปิดตัว Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ รวมไปถึง Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ ที่เป็นเวอร์ชัน Touring ด้วย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่น่าสนใจมากๆสำหรับสายแคมป์หรือว่าสาย adventure นะครับ ส่วนตลาดเมืองไทยของเรานะครับ หลังจากที่เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีผู้พบเห็นรถยนต์วิ่งทดสอบที่คาดว่าเป็น New Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น Minor Change วิ่งทดสอบในประเทศไทย ตอนนี้มีการยืนยันที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า ตัวรถคันจริงนั้นจะถูกเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และคาดว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันเปิดตัววันเดียวกันกับ Toyota Yaris Ativ เอช อี วี นั่นเอง โดยเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างเร็วกว่าที่เราคาดการไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โดยการทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ จะยังคงเป็นการนำเข้าทั้งคันจากประเทศญี่ปุ่นเช่นเดิมอยู่นะครับ แต่มีการคาดการณ์กันว่าราคาของรถนั้นจะถูกทำให้สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยในรุ่นก่อนหน้าถูกเปิดตัวในประเทศไทยเนี่ยด้วยราคา หนึ่งจุดแปดสาม ล้านบาท ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าในรุ่น Minor Change ที่มีการปรับปรุงในเรื่องของขุมพลังใหม่ที่แรงขึ้น แบตเตอรี่ที่มีความจุมากขึ้น วิ่งได้ไกลมากขึ้น แต่หลายสื่อยืนยันว่า Toyota พยายามที่จะทำให้ราคาของ New Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น Minor Change นี้มีราคาที่ถูกกว่าในโฉมก่อนหน้านั้น ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ในจุดนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อครับสำหรับคู่แข่งโดยรวมของ Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ทำตลาดในประเทศไทยของเราปัจจุบันในตอนนี้นะครับ ก็จะมีในฝั่งของ Tesla Model Y เอ็ม จี ไอ เอ็ม หก นะครับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ซึ่งจะมีการเปิดตัวและราคาอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ และ บี วาย ดี Sealion เซเว่น นั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่า Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น Minor Change หรือว่ารุ่นปรับปรุงใหม่นั้น Toyota ประเทศไทยจะเปิดราคามาที่เท่าไหร่ครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมที่เรานำมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับ Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ Minor Change ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นปรับปรุงใหม่หรือว่ารุ่นที่สองของ Toyota และความเป็นมาของ Toyota กับตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ว่าพวกเขานั้นไม่ใช่ค่ายรถยนต์ที่เพิ่งจะเข้ามาสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า แต่เรียกได้ว่าพวกเขาอยู่ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามาก่อนใครมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบ แล้วนะครับ แต่ด้วยการทำตลาดแบบเน้น multi-pathway นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำตลาดในรถยนต์ที่เป็นขุมพลังน้ำมันล้วน ขุมพลังไฮบริด รวมไปถึงขุมพลัง fuel cell ไฮโดรเจนนั้นทำให้ Toyota นั้นต้องมีการพัฒนาในหลายๆด้านพร้อมกัน ซึ่งการมาของ New Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น Minor Change ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าในฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น Toyota ก็ยังไม่ทิ้งไปไหนอย่างแน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับ New Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น Minor Change ใหม่ที่มีการปรับใหม่แทบทั้งคันแบบนี้ คิดว่า Toyota ประเทศไทยจะเปิดราคามาที่เท่าไหร่ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Car Raver ของเราด้วยนะครับ และสำหรับคนที่ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางเราต้องขอขอบคุณอย่างมากนะครับ ที่ช่วยให้เราเดินทางมาถึงเกือบจะ สามแสน Subscriber แล้วนะครับ หากไม่มีทุกคนคอย support ก็คงไม่มีทีมงาน Car Raver เหมือนกันกับทุกวันนี้นะครับ ผมและทีมงานขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ